The Columnist คอลัมน์ที่จะเกาะติดทุกเรื่องราวในแวดวงเซเลบริตี้ อัปเดตทุกอย่างของบุคคลสำคัญระดับ A-list และติดตามทุกย่างก้าว ทุกข่าวคราว พร้อมทั้งขยายข้อมูลแบบละเอียดยิบของพวกเขาเหล่านี้ และวันนี้ The Columnist เราขอหยิบหัวข้อข่าวของคุณแป้งพลอยวาลินทรงประกรณ์สาวหน้าหวานทายาทบริษัทไวน์สัญชาติไทยชื่อดังอย่างสยามไวเนอรี่ ใน topic คอลัมน์นี้ แป้งพลอยวารินยอมรับการ paint เล็บเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต The Columnist ก็ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อนี้กันเลยนะคะ บังเอิญว่าเราได้ไปเจอกับเธอที่งานแฟชั่นโชว์ของวาโก้ที่จับมือกับแบรนด์หรูฝีมือคนไทยอย่างคอเซตที่ไม่ว่าเราจะกวาดตามองไปทางไหน ก็จะเห็นแขกทุกคนในงานนั้น แต่งตัวประชันกันอย่างสุดฤทธิ์รวมไปถึงคุณแป้งพลอยวาริน ที่เราสังเกตเห็นว่า วันนี้ลุคของเธอจะหวานระยิบระยับเป็นพิเศษ เลยขอเข้าไปพูดคุยกับเธอสักหน่อย ถึงเรื่องการทำเล็บขนาดต้องมีช่างส่วนตัวคอยบริการ และดูแลเล็บของเธอโดยเฉพาะ
ครั้งหนึ่งก็แป้งจะแป้งจะจัดเต็มนิดนึง <laughs> คือแบบว่าจะเพชรเยอะๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไปร้านประจำจะมีช่างอยู่คนเดียว ก็เลยต้องไปตามไปทำกับเขาที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมัยก่อนเลยนะหมื่นกว่าบาท เพราะว่ามันพิเศษยังไง เพราะว่ามันเป็นตุ๊กตัวตุ๊กตาเอามาหั่นแล้วก็มาแปะบนเล็บอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ก่อนไม่มีใครทำแต่พอดีแป้งไปไปญี่ปุ่นบ่อยนะคะแล้วเห็นคนญี่ปุ่นทำก็เลยแบบเอ้ยอยากทำบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยเอามาให้พี่ที่ร้านเขาทำให้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดแพงมาก <laughs> อันนี้ทำมาได้ประมาณเกือบเดือนแล้วค่ะ ยังไม่มีเวลาว่างไปทำ ก็ใช้เวลาทำอยู่ประมาณสี่ชั่วโมง เพราะว่าต้องนั่งแปะเพชรทีละเม็ดค่ะ
นอกจากเล็บราคาแพงลิ่วในวันนี้ที่ต้องใช้เวลาถึง สี่ ชั่วโมง กับการบรรจงประดิษฐ์ชิ้นส่วนเพชรเม็ดระยิบระยับนับร้อย ลงบนเล็บของเธอทีละเม็ดทีละเม็ดเพื่อให้ออกมาสมบูรณ์แบบและดึงดูดทุกสายตามาอยู่ที่ปลายนิ้วของเธอ เรายังสังเกตเห็นอ c เซสซอรี่ที่สะดุดตาเราเอามากๆ
อันนี้ก็เป็นข้อมือของ Hermes อะค่ะ แล้วก็แหวน อันนี้ใส่มาน้อย เพราะว่ากลัวว่าชุดมันลายไป ใส่เป็นของ Chrome Hearts กับ Cartier ค่ะ แล้วก็นาฬิกา Patek ค่ะ
เห็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ราคาไม่เล็กนะคะ แหวนเงินแท้ของโคมฮาร์ทที่สลักเป็นลาย cross ลงเขม่าวดำเพิ่มความคลาสสิกชวนค้นหา ราคาวงนี้ก็ตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อมาก็เป็นกำไลข้อมือของ Hermes รุ่น Collier de Chenkaf ราคา หกหมื่น บาท และอ c เซสซอรี่อีกหนึ่งชิ้นของเธอ นั่นคือนาฬิกาล้อมเพชรเรือนสวยหรูของปาเต้ฟิลิป รุ่น Aquanaut Loose และราคาที่ต้องแลกกับนาฬิกาเรือนนี้ก็ประมาณ หกแสน กว่าบาท ลองไปบวกลบคูณหารกันดูนะคะ ว่าราคารวมๆแล้วจะมูลค่าเท่าไหร่ The Columnist คอลัมน์ที่จะเกาะติดทุกเรื่องราวในแวดวงเซเลบริตี้ อัปเดตทุกอย่างของบุคคลสำคัญระดับ A-list และติดตามทุกย่างก้าว ทุกข่าวคราว พร้อมทั้งขยายข้อมูลแบบละเอียดยิบของพวกเขาเหล่านี้ และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อไลฟ์สไตล์ที่ไม่มีใครรู้ของหนุ่มปลาวาฬวรสิทธิ์อิสระทายาทคนโตของตระกูลอิสระที่หลงไหลในเสน่ห์ของรถเวสป้าเป็นอย่างมาก จนตอนนี้มีอยู่กว่า สามสิบ คัน ปลาวาฬเปิดใจหลงไหลเสน่ห์เวสป้า เปิดคลังมีอยู่กว่า สามสิบ คัน The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะทายาทคนโตของตระกูลอิสระเจ้าพ่อแห่งวงการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ผู้บริหารของศรีพันวา ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่สวยที่สุดบนเกาะภูเก็ต รีสอร์ทระดับ ห้า ดาวมูลค่ากว่า หกพัน ล้านบาท จะมีใครรู้บ้างว่าหนุ่มไฮโซคนนี้หลงไหลในรถเวสป้าเป็นอย่างมาก
รวมๆทั้งหมด สิบห้า สิบห้าถึงสิบแปด คันนะใน site นะครับ ที่ขี่ในที่ขี่ไว้ทำไว้ operation นะครับผม แล้วก็เด็กเด็กพนักงานขี่เวสป้าอีกสักสามสิบคันอะไรเงี้ยฮะภูเก็ตให้อยู่ภูเก็ตใช้ที่ภูเก็ตใช้ทำงานไปประชุมเป็นเป็นเหมือนขี่ม้าไปประชุมอย่างเงี้ย <laughs> ผมขี่รุ่นแรกอะ แอล เอ็กซ์ เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นนั่นคันโปรดผมเลย
อย่างที่คุณปาวานบอกนั่นเลยล่ะค่ะ ว่าตอนนี้มีรถเวสป้าอยู่กว่า สามสิบ คัน และรุ่นที่คุณปลาวานบอกว่าหลงไหลแบบสุดๆ นั่นก็คือเวสป้ารุ่น แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ราคาอยู่ที่คันละ หนึ่งแสน กว่าบาท ถ้าเอาไปคูณจำนวน สามสิบ คันที่คุณปาวานมีอยู่นั้นก็ราวๆ สาม ล้านกว่าบาท แต่สาเหตุอะไรที่ทำให้คุณปาวานหลงไหลในรถเวสป้าคันนี้เอามากๆ
เอ่อเลือกใช้เพราะว่าเจ๊คนขายเวสป้าเขาเป็นเพื่อนสนิทผมฮะ ฮะก็เลยโดนบังคับให้ซื้อคันแรกก่อนคัน ฮะก็เลยได้มาคันหนึ่งก่อน แล้วก็เอ่อพอพอได้มาคันคันแรกก็ ขี่แล้วมันรู้สึกหล่อก็เลยอยากอยากให้ทีมงานหล่อบ้างนะฮะก็เลยสั่งซื้อมาเรื่อยๆฮะ
ก็เพราะ Vespa แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ มีดีไซน์ที่โดดเด่นด้วยงานคลาสสิกที่สะท้อนถึงความภูมิฐานของผู้ขับขี่ตามแบบฉบับของ Vespa ผสานความโมเดิร์นที่มาพร้อมกับสีเบาะพิเศษที่ได้รับการคัดสรรอย่างลงตัว Vespa คันนี้มีกำลังการขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมระบบหัวฉีดอัจฉริยะ เปี่ยมสมรรถนะและกำลังการบิดอันทรงพลัง แหมครบครันและดีเยี่ยมขนาดนี้ทำให้คุณปลาวานติดใจจนไม่ยอมเปลี่ยนคันใหม่ เพราะหลงไหลในความคลาสสิกของ Vespa รุ่นนี้อย่างที่คุณปาวานบอกเองเลยว่าเวลาขับแล้วรู้สึกหล่อขึ้นมาทันที หนุ่มคนไหนอยากหล่อแบบคุณปาวานจะลองดูสักคันก็ได้นะคะ แต่แหมจะหล่อเท่าคุณปลาวานที่มีอยู่กว่า สามสิบ คัน คงจะยากสักหน่อยละค่ะ The Columnist คอลัมน์ที่จะเกาะติดทุกเรื่องราวในแวดวงเซเลบริตี้ อัปเดตทุกอย่างของบุคคลสำคัญระดับ A-list และติดตามทุกย่างก้าว ทุกข่าวคราว พร้อมทั้งขยายข้อมูลแบบละเอียดยิบของพวกเขาเหล่านี้ The Columnist วันนี้ขอติดตามเรื่องราวแฟชั่นที่เราได้เปิดอ่านจากนิตยสาร L'Officiel Thailand ในคอลัมน์แฟชั่น Closet Spring and Summer สองพันสิบสี่ ใน topic คอลัมน์นี้ Closet Spring and Summer สองพันสิบสี่ When Mom Was Young Collection The Columnist ก็ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อนี้กันเลยนะคะ ถ้าพูดถึงแบรนด์ Closet สาวๆวัยรุ่นไทยหลายคนจะต้องรู้จัก เพราะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าฝีมือคนไทยที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น เพราะเมื่อคุณมนลิกา กรรมการผู้จัดการบริษัท Closet Design ปิ้งไอเดียรับซัมเมอร์ร่วมมือกับวาโก้เกิดเป็นโปรเจกต์ชุดชั้นในและชุดว่ายน้ำในคอลเลกชัน Closet X Waco Mood ภายใต้คอนเซปต์สุดเก๋ When Mom Was Young ซึ่งคอลเลกชันนี้ทั้งหมดนั้นจะเป็นลายเดียวกันกับคอลเลกชันล่าสุดของทาง Closet เพื่อที่ลูกค้าทั้งสองแบรนด์จะได้สนุกกับการ Mix and Match ได้มากขึ้นสำหรับลวดลายในคอลเลกชัน When Mom Was Young ที่ทาง Closet ดีไซน์ขึ้นมาใหม่นี้ คุณมลลิกาเรืองกิติยาได้แรงบันดาลใจมาจากยุค sixty หรือว่ายุคสมัยของบุปผาชน คือเป็นการบอกเล่าเรื่องราวในวันวานเมื่อสมัยคุณแม่ของเรายังสาว โดย Closet นั้นได้เลือกใช้สัญลักษณ์อย่างนกพิราบ และดอกไม้ที่สื่อถึงการใช้ชีวิต อย่าง peace และ liberal ที่ printing และ blend out ลงบนชุดที่ Closet ได้ดีไซน์อย่างลงตัวกับคอนเซปต์คุณแม่ยังสาว
ก็คอนเซปต์ของงานนี้นะคะพิเศษก็คือว่า Closet ได้ร่วมมือกับทาง Waco Mood นะคะจัดทำคอลเลกชันพิเศษโดยที่ทาง Closet เองเนี่ยได้ดีไซน์ตั้งแต่ในเรื่องของลายผ้า แล้วก็ลงไปลึกจนถึงรายละเอียด ในการเลือกใช้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นตะขอหรือลูกไม้ต่างๆ ได้ร่วมมือกันเนี่ยค่ะเป็นครั้งแรกเลยก็คิดว่าเอ่อสาวก Closet หรือว่าแฟนๆของทั้ง Waco และ Closet เองน่าจะมารับชมกันแล้วก็นำไปจับจอง ก็เป็นคอลเลกชันที่เราใช้ชื่อเดียวกันกับของ Closet Spring Summer สองพันสิบสี่ เลยชื่อ When Mom Was Young ซึ่งมันจะเป็นการเล่าเรื่องถึงเหมือนว่าเราย้อนกลับไปดู คุณแม่การแต่งตัวของคุณแม่สมัยที่เขายังสาว มันเป็นยุคของ sixty หรือบุปผาชน เพราะฉะนั้นก็จะมีลายของลายดอกไม้ ลายนกพิราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามาร้อยเรียงให้มันเป็นลายในแบบฉบับของ Closet
และเดรสที่คุณโมลิกาใส่มาในงานวันนี้ ก็เป็นชุดลาย Miss P หนึ่งในคอลเลกชัน When Mom Was Young ที่จะเป็นลายดอกไม้เรียงร้อยเป็นเส้นสายประดุจเถาวัลย์มีทั้งแบบปกติที่ตกแต่งด้วยลูกไม้ปัก และแบบพิเศษที่ใช้เทคนิคการตัดต่อผ้าลูกไม้ด้วยคอตตอนสองชั้น รูดระบายเล็กๆ เพื่อเพิ่มความน่ารักมากยิ่งขึ้น
ชุดนี้นะคะก็เป็นหนึ่งใน คอลเลกชัน Closet Spring Summer สองพันสิบสี่ When Mom Was Young นะคะ ก็ราคาอยู่ประมาณไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แล้วก็เป็นลายเดียวกับที่เรานำมาผลิตชุดชั้นในวาโก้
ต่อให้นางแบบสวยๆ คนไหนใส่ชุดมาโชว์คอลเลกชันนี้ ก็ไม่มีทางสวยสู้เจ้าของแบรนด์มาใส่พรีเซนเตอร์เองได้หรอกนะคะ The Columnist คอลัมน์ที่จะเกาะติดทุกเรื่องราวในแวดวงเซเลบริตี้ อัปเดตทุกอย่างของบุคคลสำคัญระดับ A-list และติดตามทุกย่างก้าว ทุกข่าวคราว พร้อมทั้งขยายข้อมูลแบบละเอียดยิบของพวกเขาเหล่านี้ ในวันนี้ The Columnist เราก็มี topic ในเรื่องของมัณฑนากรสาวเก่ง ที่เป็นทั้งเจ้าของธุรกิจนำเข้าผลิตภัณฑ์ตกแต่งบ้าน ร้าน Quattro House of Millers คุณพราวพันธ์เลาหะพงษ์ชนะ กับไลฟ์สไตล์สุดชิคของเธอ ที่หลงใหลในเครื่องประดับเอามากๆ ไม่ว่างานไหนๆก็ต้องใส่ให้เห็นกันตลอด พราวพันธ์เลาหะพงษ์ชนะยอมรับขาดไม่ได้กับ Accessory The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ ออกงานครั้งนี้เธอมาในชุดสบายๆ แต่ก็ไม่ทิ้งมาดสาวเปรี้ยวไปซะทีเดียว เมื่อได้จังหวะ The Columnist เราก็ไม่รีรอเข้าไปคุยกับเธอสักหน่อยว่า สไตล์และรสนิยมการแต่งตัวของเธอนั้นเป็นอย่างไร
ก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัวสบายๆนะคะโดยเฉพาะรองเท้าเนี่ยตอนนี้จะเน้นรองเท้าเป็นส้นแบนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็น sandal หรือว่าจะเป็นรองเท้าที่เป็น flat shoe อะไรต่างๆเพราะว่ารู้สึกว่ามันเดินคล่องดีเวลาไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากนั้นเธอยังบอกกับเราว่า เธอยังมีของสะสมและของที่เธอขาดไม่ได้เลยเวลาทำงาน หรือว่าต้องออกงานสังคม
จริงๆเป็นเป็นพวกสร้อยข้อมืออะไรติดข้อมือเล็กๆอะค่ะก็คือจะจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นเป็นอะไรที่ติดมากแล้วก็เพราะไม่ชอบให้แขนโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยคือนอกจากใส่แค่นาฬิกาแล้วเนี่ยอย่างเวลาใส่นาฬิกาก็จะต้องมีไอ้สร้อยข้อมือเล็กๆพวกเนี้ยประกบกับนาฬิกาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็เยอะเพราะว่ามันใส่ได้ตั้งแต่หนังสติ๊กหรืออะไรลูกปัดหรืออะไรได้หมดหรือกระทั่งสร้อยเอ่อจี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรคะเป็นเป็นเอ่อสร้อยข้อมือทองเป็นเงินเป็นอะไรมันก็เยอะพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายสิบอันอยู่ก็ถ้าเยอะสุดก็ประมาณแบบ น่าจะประมาณเจ็ดแปดเส้นเลยมันก็มันก็เต็มเพราะว่าแต่ละเส้นมันไซซ์ต่างๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นของอเมริกายี่ห้อชื่อโซโกลี่อะค่ะเป็นแบบสร้อยข้อมือเล็กๆทำจากหนังแล้วก็มีเพชรกับมีทองประดับถักเป็นเปียๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม้ว่าวันนี้ข้อมือของเธอจะมีให้เราเห็นอยู่ไม่กี่เส้นในจำนวนอีกนับไม่ถ้วนที่เธอมี แต่เส้นที่เธอใส่มานั้นก็ทำให้เราสะดุดตาอยู่ไม่น้อย เพราะสร้อยโซโกลี่ของเธอในวันนี้ เราสังเกตเห็นและสืบต่อมาได้ว่ามีทั้งทองและคริสตัลของสวารอฟสกี้ประดับอยู่ทั่วทั้งสายหนังกวางสีดำสุดคลาสสิก แต่แลกด้วยราคาที่คุ้มค่ามากๆ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ แต่โดยปกติแล้วเธอใส่ครั้งละหลายเส้น บางครั้งก็มี เจ็ดถึงสิบ เส้นเลยทีเดียว ลองคิดดูเล่นๆนะคะ ว่าจะราคาเท่าไหร่ เราอาจจะโชคไม่ดีที่เห็นอ c เซสซอรีของเธอที่ใส่ออกงานวันนี้อยู่เพียงไม่กี่เส้น แต่แค่วันนี้เสื้อผ้าหน้าผมของเธอนั้นก็ไม่ทิ้งลายความเป็นนักดีไซเนอร์ และ matching ทุกอย่างได้เรียบหรูคลาสสิกอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ครั้งหน้า The Columnist จะนำ topic ข่าวไหนของใครในแวดวงเซเลบริตี้มาเปิดอ่านให้ฟังห้ามพลาดค่ะ